ได้ไงอ่ะมันไม่มีปัญญาไงมโนไปอยู่หลบอยู่อ่ะ
ค่ะ
เออมันไปเห็นสภาวะนั้นมันก็เอาสภาวะนั้นพออะไรกระทบมาปั๊บเนี่ยบางทีมันก็ไม่อยากรับรู้มันก็หลบเข้าไป
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละมันไม่ปัญญาตัวที่มันหลงอยู่คือสัญญามโนมันก็ไปอาศัยสัญญาว่างๆไว้อะ ที่มันไปเพ่งไปดูไว้นั่นแหละมันติดในสัญญา อืม แต่พอนั่นก็คิดรู้คิดรู้ปรุงแต่งหมดแหละ มันมีที่อยู่อาศัยอยู่ไงมันก็เลยยังมีเราอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ตรงนี้จะอาศัยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงว่างๆไหมล่ะหรืออยู่ตรงไหน
ไม่ค่ะก็อยู่ปกติอะ
เออ เออนี่ไงก็ปกติไงมนุษย์อ่ะไม่เห็นมีว่างๆต้องหลบไปไหนอ่ะคุณจะหลบไปไหนอ่ะคิดคุณคิดเอาทั้งนั้นแหละ อืมก็ไปดูจิตจนว่างๆพอได้สัญญาตอนนั้นมาจนมโนมันมันกระจายออกมาแล้วทีนี้มันมีอะไรกระทบปั๊บเออมันก็ไปดูตรงนั้นเออตรงนี้ว่างๆดีหาที่หลบไงเขาเรียกว่า ภพภูมิ อืมมันสบายตรงนั้นน่ะมันไม่วุ่นวายเพราะมันว่างๆไปจับเอาอาการว่างๆหลงหมดแหละ
ใช่
อืมไปดูจิตจนว่างอ่ะไปสร้างสัญญาไว้อ่ะติดในสัญญาหมดแหละ ติดในความรู้ติดในพวกนึงก็ศึกษาความรู้
ช่วงช่วงที่นั้นใหม่ๆแล้ว
อืม
ก็เหมือนกับยังยังยึดอยู่นะยึดกับตรงสภาวะที่มันเกิดตรงนั้นยึดมาเป็นปี
อืม อืม
แบบ คิดวนไปวนมาก็ยังนึกนึกถึงสภาพวันที่มันเกิดวันนั้นนะนะแล้วก็
เออ ที่ว่าไปดูจิตจนมันแตกสลายนะเออ
ใช่ค่ะคือแล้วทีก็ปัญญาอยู่ตรงไหนไม่มีปัญญา
เออ เออมโนมันบ่นอันนั้นแหละมโนมันบ่นก็บอกกูเห็นจิตบ้างแล้วยังไงต่อวะแล้วปัญญาอยู่นั่นนั่นแหละมโนตัวกิเลสเลยตัวนั้นน่ะ
อันนี้พอมันไม่เข้าใจมันก็เหมือนกับ
อืม อืม
อยากจะหาทางออกอ่ะ
เออ
คิดวนไปวนมา
เออ เออ ตอนนี้ต้องหาทางออกไหมแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ
เออ เอาหาเอาลองหาดิ ลองคิดหาทางออกดิ
ไม่รู้จะคิดยังไงก็มันไม่มีอะไร
เออ <laughs> ก็มันไม่มีอะไรคิด แต่มันมีความคิดอ่ะ
ค่ะ
เออ เออมันเหมือนคนโง่ๆแหละตรงเนี้ย เหมือนคนไม่รู้อะไรแหละแต่มันรู้ทุกอย่างนะ
ค่ะ
เออคุณจับนี่สิเนี่ยมันรู้เลยดิ อืม เนี่ยปัญญา ถ้าผมถามว่าเอาคุณจับอย่างนี้สิถ้าคุณจับอย่างเงี้ยเนี่ยคุณขาดปัญญา <laughs> เออ เออหัวเราะแบบลืมแบบลืมแบบหลงสิ แบบมีเราหัวเราะ
มันทำไม่ได้ มันก็หัวโลกของมันปกติ
เออ เออ เอาหัวเราะแบบไม่มีสติอ่ะ
แล้วไอ้ที่ที่ที่ว่าไม่ยังมามาหลงตรงนี้ละอ่า
อืม อะไรจะปรุงอะไรอีก
ที่ว่า ตัวเราก็ไม่มี
เออ
คำว่าตัวเราก็ไม่มีคิดก็
โอ้
ก็รู้อยู่นะว่าเราหลงคิดคิดเอาเองอะ
เออ
ว่าตัวเราก็ไม่มี
เออ อันนั้นความคิด
คิด
เออมันบอกเหรอ่
แต แต่ <laughs> ร่างมันลงตรงนี้ตรงที่ว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ไม่มีตัวเราอยู่จริง
เออ อืม อันนั้นความคิด
ค่ะคิดแต่มันทำที่แท้ที่จริงแล้วมันทำงานของมันเอง
หลงเข้าไป เออมันไม่มีภาษาบอกหรอก
ค่ะโดย
ลองจับนี่สิ
โดยธรรมชาติ
เออมันบอกไหมล่ะนอกจากเราจะปรุงแต่งขึ้นมาลองจับไหมมันไม่บอกมันรู้ในธรรมชาติเนี่ยอะไรล่ะจับอะไรน่ะมาแล้วอืมเห็น อืม
อ๋อตรงนี้ที่เขาเรียกว่าปัจจตัง
เออ
รู้ได้เฉพาะตน
เออ ไม่ไม่ได้
แต่แต่ถ้าไม่รู้ก็หลง
เออก็ไปหลอกตัวเองเฉยอะเออตัวเราก็ไม่มีอันคิดเอา บางทีก็เอ้ยทำไมยังมีอยู่วะ
ใช่
เออ
ก็ว่าตัวเราไม่มีแหละมันมันคิดไปแล้วว่า
โอ้ยที่สอนกันอยู่นั่นน่ะหลงหมดแหละตัวเราก็ไม่มีให้คิดอย่างนี้นะมันจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นบางคนสอนเป็นสัญญาหมดแหละ
ใช่มันมันทำให้คิดไปว่าแล้วทีนี้ก็หาความหมายว่า
อืม อืม
ตัวเราไม่มีแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยเมื่อเห็นเห็นอยู่นี่แต่มันก็
อืม
ก็รู้ว่ามันที่ ที่ที่จับอยู่นี่มันก็
มันไม่ได้บอกมันก็รู้อยู่นี่
มัน มันมันไม่อะไรมัน
มันไม่มีปัญญาจะจับถูกแล้วเขาบอกว่าอ้าวโอ้หิวน้ำ อย่างนี้ไหมล่ะ คุณจะกัดคุณจะกัดก้นดูดอย่างนี้แล้วเนี่ยปัญญาคุณมีไม่มีรู้เนี่ย คนมันบ้าธรรมะมันเลยป้าย เออลองลองพูดเนี่ยตัวเราก็ไม่มี
ตัวเรา
ตัวเราก็มีพูดสิ มีตัวเราเยอะด้วยพูดสิ
ตัวเราก็มี
มีเยอะ
มีเยอะ
เออเนี่ยเรื่องสมมุติทั้งนั้นน่ะมันมันมีความหมายไหมทั้งสองอันเมื่อกี้เนี่ยตัวเราไม่มีกับตัวเรามีเยอะเนี่ย
ไม่มี
ยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
เออ อันนั้นมันเลยป้ายคิดเอาพวกนั้นน่ะ เออโอ้ เอาเราต้องมันต้องไม่มีอะไรนะต้องบอกเออต้องพิจารณานะมันไม่มีอะไรอยู่จริงมันแค่สักแต่ว่ารู้นี่หลงหมดแหละ ไอ้พวกนั้นก็ไปนั่งคิดเอา เออสักแต่ว่ารู้นะอะไรกระทบก็สักแต่ว่ารู้นะ พอมีอะไรกระทบจริงๆนะไม่สักแต่ว่ารู้สิเฮ้ทำไมมันยัง <laughs> มันยังมีเราอยู่วะก็คิดว่าสักแต่ว่ารู้แล้วนะแต่ก็ยังมีเราอีก
พอหลงไม่เข้าใจตรงนี้
อืมมันต้องพลิกพลิกออก
ไม่มีปัญญาไปเห็นตรงนั้น
เออทุกคนจะติดตรงนี้บนโลกใบนี้ ต่อให้ไม่ต้องปฏิบัติธรรม ก็ติดตรงนี้หมดต่อให้ปฏิบัติธรรมก็ติดตรงนี้ แต่ว่าคนไม่ปฏิบัติธรรมคนไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะเนี่ยมันจะยังยังไม่รู้จักไอ้ตรงนี้ไงสภาวะธรรมมันก็ยังเป็นก้อนเดียวกันไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แต่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายตายกันตรงนี้หมดเลยต้องมาเอาปัญญากับอาจารย์อาจารย์วิชีเห็นตรงนี้แม่งหลุดเลย ทุกคนอ่ะโอ้โหชิบหายเฮ้ยกูโง่มาตั้งนานกูก็รู้ทุกอย่างเลยเนี่ยเต้นระบำหรือจะเดินหาอะไรจะคิดปรุงแต่งจะด่าใครจะโกรธอะไรเนี่ยมึงรู้หมดเลย แต่มันหลงอยู่เมื่อก่อนอ่ะมันพยายามแทรกแซงพยายามที่จะไม่ให้มันไม่มี
ใช่
จะปฏิเสธว่าเอ้ยไม่อย่ามี ต้องไม่มีสิ
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไม่มีได้ไงต้องไปเดินสิอ่ะ อ่า อ่าไปไปไปข้างหน้าสิ แล้วปฏิเสธต้องไม่เดินอ่ะปฏิเสธไม่ได้ เออ เห็นไหมมันเดินไปเลย เออมีปัญญามันเดิน คุณข้ามถนนคุณมีปัญญาดิคุณมัน มันมองรถซ้ายรถขวา มันรู้เนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราวิ่งไปเร็วๆโอ้โหไม่เห็นต้องคิดอะไรเลย ทำไมมันหลบได้เลยวะเออ มันมีปัญญาอยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจไปคิดว่าตัวเองไม่มีปัญญาอีก ประสาทแดก เออมันจะเป็นโรคประสาทอะ นั่งคุยกับคนเดียวอะต้น คน อ่านั่งคุยกับตัวเองคนเดียวเอ๊ะ เราก็เข้าใจหมดแล้วนะติดอะไรวะ หลายๆคนนะลูกศิษย์ผมอ่ะผมชี้ไปปึ้งเอ้า รู้แบบนี้รู้มานานแล้วนะอาจารย์ต้องไปตั้งแต่ก่อนจะปฏิบัติธรรมจะเรียนรู้ธรรมะเออ แต่มันไม่เข้าใจเพราะไม่มีใครมีปัญญามาชี้ เออ ฮะเพราะเราอยู่ในวังวนของวัฏฏะสงสารอยู่ในความคิดมาตลอด
ใช่
อืมเออแล้วเราก็คิดที่จะเข้าใจมัน ใช่ไหมฮะ อืม
พอไม่เข้าใจก็หลงปรุงวนอยู่นั้น
เออเออ มันไม่สว่างสักทีไง
ค่ะ
อ่าพอเกิดอะไรอาการดีๆหน่อยก็รู้สึกว่าเออตรงนี้ใช่ดีแล้วก็พอสักพักหนึ่งมันไม่เที่ยงไงอะไรมากระทบเออมันก็ยังมีเราอยู่เหมือนเดิมอ่ะเออบางทีก็พยายามที่จะเอาสภาพธรรมตรงนั้นที่มันสบายๆไว้ยึดไว้ตรงนั้น
ใช่
เออแต่มันก็ไม่เที่ยงบางทีไปทำอะไรปั๊บมันก็ ธรรมชาติของวิญญาณก็ต้องออกไปรับรู้ตามภาษา เออเราก็เลยไม่ปล่อยนี่มันปล่อยหมดนะแบบเนี้ย มันก็รู้ทุกอย่างอ่ะ นี่เห็นต้องรักษาอะไรเลย
ปล่อยในขณะขณะนั้นโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปยึดไปอะไร
เออ ใช่มันไม่ยึดของมันอยู่แล้วถ้ามันรู้อ่ะ
ค่ะ
มันปากพูดไปก็พูดไปเท่านั้นแหละไอ้พวกที่บอกว่าอย่าไปยึดนะไม่ต้องยึดแต่ไอ้นั่นมันแค่สมปรุงขึ้นมาจริงๆไอ้ปรุงขึ้นมาเฉยๆถ้ามันไม่เป็นปัญญาแล้วไม่เป็นปัจจตังยังไงก็ยึด เออภาษาพวกนี้มาหลอกเราไม่ได้ มันมันทำลายตัวนี้ไม่ได้ไงมันต้องเป็นปัญญาเป็นปัจจตัง เออมีคนพูดหลายคนนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นไอ้สัตว์ลองด่ามันสิ <laughs> เอาอย่ายึดนะอย่ายึดนะลองบอกสิแล้วไปด่าพระก็ได้เนี่ยกำลังเทศเนี่ยเอ้ยอย่ายึดมั่นถือมั่นมันเป็นทุกข์ไอ้หัวโล้นอย่างเงี้ยหลวงตาอย่ายึดมั่นถือมั่นนะมันจะเป็นทุกข์ เออตั้งมันยึดตั้งแต่ตอนแรกแล้วตั้งแต่ว่าไอ้หัวโล้นนั่นแหละมันไปเต็มตัวแล้วไอ้ที่พูดมาไม่มีความหมายอะไรที่บอกว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอ่ะมันเป็นทุกข์อ่ะ เออ ธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นจะไปห้ามอะไรมันอ่ะคนมาด่าจะให้มันยิ้มนึงไง เออ ถูกไหมล่ะคนเรายิ่งเราไม่รู้จักอ่ะแต่บางทีมันชินอ่ะกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันด่าจนชินแล้วหัวเราะขำแม่งเฉยๆมันด่าเออมันบ้าช่างมันอย่างเงี้ย มันตามเหตุปัจจัยอ่ะ คนมันจำได้ไงสัญญามันจำได้ เออแต่เราหลงแค่นั้นแหละ ถ้าเราไม่หลงเนาะมันก็โกรธทำธรรมชาติของมันนั่นแหละเออคนมาชมมันก็ดีใจตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ เออ เออมันไม่ต้องยึดอะไรเพื่อจะเอาอะไรมันไม่มีอะไรให้ยึดน่ะ สติมันก็มีเลยเนี่ย ยามันก็มีมันก็เห็นตัวเองหมดเลยอะไรที่มันไม่เห็นน่ะจะคิดจะพูดอะไรมันไม่เห็นหมดเลย ฮะคุณ คุณคิดพูดแบบไม่เห็นตัวเองสิ ทำได้ไหม
ไม่ได้อะ
เออ เห็นไหมมันไม่มีปัญญามันถึงพูดออกมา สัญญาก็มีของมันหมดเลยเราไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะแค่เป็นปัญญาแค่นั้นเอง คนมันบ้าไง เออเขาเชื่อว่ามีธรรมะเนี่ยธรรมชาติเลยเนี่ยคือธรรมะ
ค่ะ
ไอ้ที่แบบเออเมื่อไหร่เราจะหลุดพ้นนะจิตมันเป็นยังไงว่าจิตว่างก็เนี่ยปรุงแต่ง เออ ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมะแบบนั้นน่ะเลยป้ายหมดแหละหาอะไรก็ไม่รู้ อืมหาที่สุด อืมบางทีก็เออก็เข้าใจหมดแล้วนะ ติดอะไรวะ เออ พูดแบะแบะอยู่นั่นน่ะมันติดทั้งนั้นแหละ <laughs> มันไม่เห็นมันไม่เห็นเจ้าของ เออบางทีก็ไปดูจิตว่างๆเนี่ยเออจิตก็ว่างแล้วนะ เออแล้วยังไงต่อ
ใช่
ใช่ไหม
ไปหาคำตอบ
เออ ก็คิดปรุงแต่งไปเรื่อยนะคิดเองเองหลงเองอ่ะ เออ บางทีคิดว่าตัวเองเข้าใจด้วยนั่นเนี่ยอืม ก็เข้าใจอยู่นะนุ่น แต่ว่าทำไมถ้าเข้าใจมันจะมีแต่อะไรล่ะ ทำไมต้องมีแต่ล่ะแสดงว่าไม่ได้ยังไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหมใช่นู่นนะมันตอบตามด้วยนะ <laughs> เออแสดงว่ายังสงสัยอยู่สิอืมมันก็ยังมีอยู่นะอืม มันมียังไงอ่ะมันหมูปรุงแต่งไปเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะมันมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ้าวแล้วตอนตอนที่มันไม่มีก็เฉยๆนะนู่นปรุงไปเรื่อย อืม อยากหาที่สิ้นสุดมันเป็นยังไงที่สิ้นสุด นั่งคิดจนปวดกระบาลนะไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
แต่ที่จริงมันจบของมันเป็นขณะขณะไป
เอ อ ก็เราหลงเข้าไปไง มันเร็วไงเรื่องพวกนี้
เร็วเร็วค่ะ
อืมเร็ว
ตามตามไม่ทันอ่ะ
อืมถ้าไม่มีใครชี้ไม่รู้เลยตัวเนี้ยหลง
ไม่ไม่รู้ค่ะหลง
เออหลงหมดแหละ เร็ว ที่จริงไม่มีอะไร เลยบนโลกใบนี้
ลงแล้วก็หาเนี่ยคนเป็นแบบนี้เยอะ
ใช่ทั้งโลก นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายยิ่งไปสร้างความรู้เยอะๆยิ่งหนักนะยิ่งเป็นวิบากยิ่งไปตั้งอาศัยอยู่ตรงนู้นตรงนี้ดูลมหายใจนู่นนี่นั่นโอ้โหหลงหมด อืมจริงๆสติมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันระลึกได้เลย
แต่ไอตอนที่ไปตั้งอยู่ตรงว่างๆนะถอนเกือบไม่ขึ้นเลยนะพอไปจะกลับมาแบบเห็นเห็นเห็นขันธ์ห้านะเห็นเลยเนี่ย
ใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม ใช่ไหมตอนที่คุณไปเพ่งอยู่ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
อืม
มันออกมายากใช่ไหม
ไม่ได้เพ่งแต่ว่าเราชอบเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะพอมันสบายอะ
เออ มันเป็นกิเลสไงพอเข้าไปอยู่บ่อยๆมันเป็นไงเขาเรียกว่าสัญญาเออ
ค่ะทีนี้มันเหมือนกับ ก็ยังจะถอนไม่ขึ้นอ่ะพอทีนี้มันมันจะมาเห็นขันธ์ห้านี้มันไม่ค่อยจะเห็นนะคะ
อืม ใช่ก็ไม่ไปติดตัวว่างเนี่ย
ใช่ค่ะ
ความว่างสัญญาตัวว่างอ่ะมันก็เลยยากหลายๆคนที่เป็นแบบเนี้ย พวกไปดูลมไปดูจิตดูกายอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นการทำงานของขันธ์
ใช่ค่ะ
เออ มันเหมือนมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันมันว่างๆไปเลยอ่ะ แต่เวลากระทบเสียงออกมานะไอ้ตัวกิเลสอ่ะตัวตนของเราน่ะ
ออกมาแต่ไม่เห็น
นิ่งเลย แล้วก็ไปหลงว่าจิตว่างเจอพวกนี้จะไม่เห็นขันธ์ทำงานเลย
ใช่
ยิ่งโดยเฉพาะเวทนานี่เห็นอยู่รู้สึกมันแค่รู้สึกเออความคิดแต่ก็รู้สึกรู้ว่าคิดรู้ว่าอะไรหมดเลย
อ่า แต่ไอตัวสัญญานะมันจะไม่ค่อยเห็น
เออ ก็มันไม่ครบไงเพราะไม่ติดตัวว่างไงมันไปสร้างสัญญาตัวว่างๆไว้มันก็บังสัญญาการทำงานของขันธ์อยู่ เออนั่นแหละที่หลงกันอยู่เยอะแยะไอ้ตั้งตนสอนด้วยก็มีเยอะแยะ อาจารย์จะบอกนะยังหลงกันอยู่เลย แล้วไปยึดเอาตรงนั้นแบบตัวเองสำเร็จนั่นน่ะ อืม เออมันว่างจิตมันว่างแต่พวกมึงอะว่างๆเนี่ยนะมึงหลงกันหมดแหละ อืม มันไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัวจริงๆ เออขันธ์ห้ามันมันต้องทำงานร่วมกัน ขณะขณะขณะของมันเราเป็นปัญญาแล้วเราไม่ได้ไปยุ่งกับขันธ์ห้าหรอกมันเข้าใจจุดนั้นแล้วมันก็ไม่หลง พอไม่มันไม่หลงมันก็ หมดเชื้อไง ทีนี้มันจะทันหมดแหละทีนี้คุณจะทำอะไรโอ้ตรงนี้เอง ทีเนี้ยขันธ์ทำงานเนี่ยโอ้โหระลึกรู้อะไรมันทันหมดเลย มันจะเห็นหมดมันรู้หมดเลยมันทำงานมันจะ ความพอใจไม่พอใจมันจะปรากฏชัดเลยแต่ไม่มีผู้ยึดแค่นั้นแหละ อืม
ตอนแรกไม่เห็นเพราะไม่รู้
อืมอืมติดกันตรงนี้หมดเลย
ไม่รู้ฉันชี้
อืม
เขามาถึงสะพานสูงแล้วนะ
เออเออมาถึงไหนใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าที่จะมานั่นน่ะ
โอ้ป้าสังวร นี่ไงคนเราหลงอยู่ตรงนี้กันเพียบเลย ทีนี้ตื่นตรงเนี้ยแม่งยังไงก็ตื่นสติก็มีอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยรู้จักหมดเลยจะคิดอะไรรู้หมดเลย เออเนี่ยคุณมองไปนะคุณจะคิดอะไรคุณจะรู้หมดเลย
ค่ะ
แล้วไม่หลงเข้าไปด้วย อืม เออแล้วไม่ต้องทำอะไรกับมันด้วยนะ เออมันเกิดปัญญาตรงนั้นน่ะแค่นั้นเองอ๋อปัญญาสูงสุดอยู่เหนือ เหนือขันธ์ห้าเออแต่ปัญญาตัวนี้ก็ไม่ได้รักษาไว้ด้วยนะงงๆ แต่มันฉลาดตอนที่มันจะใช้อ่ะ
ใช่
แต่อะไรมามันก็รู้หมดอ่ะปัญญาตัวนี้โอ้มันไม่ต้องมีต้องรักษาอะไรไว้เลยไม่มีอะไรรักษาไว้เลย อืม เออไปหาตัวว่างๆสิไอตัวเข้าไปอยู่ตัวว่างๆสิจิตว่างๆ <laughs> เข้าไปเข้าไปยังไงทีนี้เอ้า
ไม่มี <laughs> พอคิดขึ้นมามันก็เห็นแล้วอะ
เอาเมื่อก่อนยังเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปหลบตรงนั้นสิ เผื่อจะหลบได้อีกอ่ะ
ไม่หลงไม่ได้อะมันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่
เออทำได้ไหมล่ะทำไม่ได้เลยหมดการกระทำทำอะไรไม่ได้เลยนะหมดเจตนาเลยไม่รู้จะเจตนาทำยังไง
ไม่
เออว่างๆไปรู้สึกว่างๆก็ไม่ได้ไม่รู้สึกยังไงอ่ะอึดอัด
ใช่
อืม อืม อืมนั่นแหละถ้าไม่มาหาอาจารย์ก็คายนั่นแหละ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่ไปฟังอาจารย์นะฟังเป็นปีใช่ไหมกว่าจะถอนออก
ใช่
เออพอไปติดตรงนั้นมันไม่เดินปัญญาไม่ได้ไงไปดูจิตอ่ะมันว่าง พวกดูจิตดูกายนะไปเคลื่อนไหวกายดูลมดูอะไรพวกเนี้ย นะดูลมก็เหมือนดูกายนั่นแหละพวกนี้มันจะไม่มีปัญญามันจะเดินปัญญาต่อไม่ได้เลยมันจะไปหลงสภาวะธรรมตรงนั้นน่ะพวกนี้จะใช้ชีวิตอยู่กับโลกไม่ได้มีอะไรกระทบผัสสะเนี่ยมีเราเหมือนเดิม ตรงนี้อยู่ที่ไหนก็ได้ใจมันจะวิมุตติหลุดพ้นมันจะสงบของมันเอง มันจะเป็นแบบอิสระเลยเหมือนไม่ต้องรักษาอะไรไว้เลยเหมือนไม่มีต้องมีสภาพว่างหรือเรื่องอะไรของเขาน่ะไม่ได้ไม่ได้ไปรู้อะไรตรงไหนเลย มันรู้ไปทั่วเลย
ค่ะ
เออรู้โดยธรรมชาติ เวลาพูดมันก็รู้ที่ปาก เออมันรู้ไปโดยไม่มีใครทำอะไรกับมันน่ะ เนี่ย ผมอะทำลายเชื้อตรงนี้อย่างเดียว ไม่ให้มันสืบต่อได้ นักธรรมทั้งหลายติดกันตรงนี้หมดแหละแต่ผมขี้เกียจผมพูดไปกระแทกเขาเขาก็ไม่เห็นอารมณ์เขาไงเขาก็รักษาความดีของเขาไว้อะ เออ เขาเป็นคนดีเขาจะไม่โกรธ อืมแต่ว่าข้างในมันก็โกรธแต่กดข่มตัวเองไว้เฉยๆ อืม เพราะมันจับความรู้สึกอยู่ มันจับวิญญาณอยู่ วิญญาณนี่ปล่อยยากนะมโนวิญญาณไม่ไม่ยอมปล่อยอ่ะ อืมมันต้องจำไว้ไงต้องรักษาตัวนั้นไว้อ่ะสัญญาตัวนั้นอ่ะตัวรู้ไว้อ่ะ ไม่กลัวมันไม่รู้ไง เออ
คือปล่อยให้มันเป็นอิสระของมัน
อืมอันนี้คุณรักษาอะไรไหมตอนเนี้ย
ไม่
เออ แล้วอยากรู้อะไรไหมตอนเนี้ย
ไม่
เอ้าเมื่อตอนแรกเห็นบอกว่าเออถ้าเรารู้แบบไปแบบนี้เรื่อยๆมันใช่ไหมนู่นนี่นั่นไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ต้องต้องทำแบบนั้นไหม
ไม่ ก็มันรู้ของมันอยู่แล้ว
เออนั่นเลย มันรู้โดยธรรมชาติอะ เนี่ยปัญญามันมันไม่ต้องแบกอะไรไว้เลยนะมันไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรกับมันเลยนะ ถ้าเป็นปัญญาแท้มันเข้าใจเลยไงตรงเนี้ย มันเข้าใจแบบธรรมชาติแบบเนี้ย อืม มันไม่มันไม่มันไม่แบ่งแยกอะไรตรงเนี้ย มันไม่มีว่าเอออย่างนี้ถูกไหมหรืออย่างนี้ผิดไหมไม่มี อืม หรือคุณคิดว่ายังไงอ่ะตรงไหนถูกตรงไหนผิดคุณคิดว่าลองลองดิ เอออัน ถูกของคุณคือยังไงผิดของคุณคือยังไงตอนนั้นกับตอนนี้ยังไง
ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่บางเพียงแต่มันไม่เข้าใจไงตอนนั้น
ใช่ไหม
ใช่
อืม มันไม่เข้าใจหรอก
คือมัน คืออย่างน้อยมันไม่ไม่ทันตัวสัญญาน่ะพอตอนนี้มัน
อืมอืม ปรุงแต่ง
ใช่ค่ะมัน
เออมันปรุงแต่งเร็ว ผมถึงบอกว่าคนหลงกันอยู่ตรงเนี้ย อืม มันปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันก็รู้ได้แค่นั้นแหละก็ที่คุณโทรมาหาผมคุณบอกว่าก็รู้ความคิดเห็นความคิดหมดเลยนะแต่ถ้าว่ามันติดอะไรใช่ไหมล่ะมันก็ยังเหมือน มันก็ยังไม่เข้าใจปัญญามันยังไม่เกิดสักทีนะ
ค่ะ
เออ คุณก็บอกว่าคุณรู้ความคิดเห็นความคิดหมดแล้วนี่
ค่ะ
เออ ก็เหมือนไม่ได้ยึดอะไรแต่ว่ามันก็ยังอ่ะมันมีแต่เห็นไหมมันมีแบ่งแยกอยู่ ถ้าไม่มาหาผมเนี่ยตรงก็คาอย่างนั้นอ่ะจนตายตายแล้วมันมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะไปเกิดเลยนะ เพราะขันไม่ครบอ่ะ มันจะมานั่งมีนึกสติมันไม่มีแล้วคนเราตายอ่ะ พอสติไม่อยู่มีปั๊บเนี่ยมโนวิญญาณมันก็ เพราะว่ารูปมันจะดับไงขันธ์ห้าตัวตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจไอ อายตนะมันจะดับใช่ไหม
ค่ะ
จิตมันก็จะเข้าภวังค์ทีนี้ตัวสติมันก็จะหายไป พอหายไปมันก็หาวิถีจิตมันก็จะไปเกิดของมันอ่ะตัวมโนเข้าไปภพภูมิของมันมันก็ลื้ออาสวะออกมาสร้างนิมิตเพื่อจะไปต่อของมัน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญเพราะฉะนั้นต้องปิดประตูมันก่อนไง ไม่งั้นเราอยู่ยาก พอเราตอนเราจะตายเนี่ยมันไม่มีที่ยึดที่เกาะไงตัวว่างก็ไม่มีแล้วอ่ะไม่รู้จะไปหาตรงไหนอ่ะแล้วก็เข้าไม่ได้เวทนามันจะดึงออกหมดเลย มันเข้าไปว่างไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะทิ้งรูปแล้ว ทีนี้เวทนามันจะดึงไปบีบคั้นอยู่ตรงนั้นทุกข์ มันจะมีเราหมดแหละ ทีเนี้ย ตรงนี้หาเราอะหาไปเถอะ ไม่รู้จะคิดหาเรายังไง ไม่หายังไง ตอนเนี้ยความรู้สึกมันไม่ได้เป็นตัวเป็นตน อืม มันจะบอกว่าความรู้สึกก็ไม่ใช่ มัน คือมันไม่ได้รู้อยู่ตรงไหนอ่ะมันไม่ได้รู้ว่ารู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะมันก็
อืม
มันก็เป็นปกติอะ
อืมปกติไงเนี่ยไอ้มนุษย์ปกติไง ที่เขาเป็นกันน่ะไอ้พวกนั้นแหละโลกวิญญาณหมดละนักปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ ไปอยู่กับโลกวิญญาณหมดอ่ะ ฮะ มนุษย์ปกติเนี่ยเขากลับถึงสุดสู่สามัญเขากลับมาใช้ชีวิตทางโลกปกตินี่แหละแต่มันไม่มีข้างในไง
มันไม่มีตัวยึด
มันไม่มีตัวยึด ไอ้พวกนั้นปล่อยให้เขายึดไปธรรมะเขาเยอะ เออเดี๋ยวเขาก็สวดมนต์ไหว้พระถือศีลกันชิบหายไปป่วงเนี่ย หลงกันอยู่นั่นแหละ หลงข้ามภพข้ามชาติด้วยพวกเนี้ย ทีนี้มันไม่คิดอะไรในหัวคุณน่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เออ มันก็มีทุกอย่างก็ทำงานปกตินั่นแหละ เสียงเสียงอะไรได้ยินหมดอะไรเห็นหมดแหละ เนี่ยเนี่ยปัจจตัง บอกใครก็ไม่ได้นะตรงเนี้ยไปบอกเขาหาว่าบ้านะ ผมบอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปทำอะไรมันก็อยู่ของมันอย่างมันก็มีของมันอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> คนบางนั้นก็งงเป็นไก่ทัดโอ้ยเขาต้องปฏิบัตินะนู่นมันจะเถียงเราจะเอาสัญญามาเถียง ต้องปฏิบัติสิเราก็ต้อง ไม่ปฏิบัติเลยได้ไงอ่ะเนี่ยต้องต้องปฏิบัติไหมต้องทำอะไรไหมแบบเนี้ย
ไม่
เออ เนี่ย มันจบโดยธรรมชาติ เออแล้วก็ไม่ฝืนธรรมชาติแบบนี้ก็ปล่อยธรรมชาติตามเนี่ยคือธรรมะพระเจ้าพูดเรื่องธรรมะธรรมชาตินี่ไงรู้จักตัวเองปัจจตังไงนอกนั้นแหละเลยป้าย เลยป้ายจนเข้าป่าเข้าพกเข้าดงฤาสงฤาษีโยคีเนี่ยไปเพ่งไปทำจิตให้ว่างอะไรสารพัดไป เห็นไหม อืม แล้วบนโลกใบนี้มีผมคนเดียวนะที่ชี้ตรงเนี้ย ฮะผม ทำให้คนหลุดพ้นตรงเนี้ย ทุกคนมาเนี่ย มาเก็บงานลูกศิษย์ผมบางคนนะเรียบร้อยตรงเนี้ยหมด บางคนก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่บางคนก็ใช้เวลาหน่อยนึงเพราะบางทีเนี่ย ความตั้งมั่นมันไม่พอไงสมาธิไม่พอบางทีความตั้งมั่นเพราะไอ้ตัวเนี้ยความสัญญาสังขารวิญญาณมันทำงานเร็วอะเร็วจนแบบอือหือแล้วที่ไปดูจิตบ้างๆอะถ้าคุณไม่ออกมาจากตรงนั้นนะตอนแรกอะ
จมลงไป
เออมันจมลงไปตรงนั้นอะมันจะไม่ไม่เห็นขันทำงานเลย
ช่วงแรกๆนะที่มาอยู่กับขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ยังดึงออกมายากเลยนะมันจะไปอยู่แต่ตรงนั้นอ่ะ
มันสัญญามันดึงเข้าไปตรงนั้นใช่ไหมเออเข้าไปหาว่างๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
จะทำอะไรมันก็จะไประลึก